ตำบักม่วงค่ะ ลวกผักหวาน เบิ่งอีกนะคะหนึ่งเมนูค่ะ คั่วแมงจีซอนค่ะ แมงจีซอนเขาจะหมุนนิดๆนะ ก็แซ่บๆ ตอนนี้นาผักหวานนะแม่ค่ะ กินมากๆเลยค่ะ ลวกผักหวานครูกุ๊กแซ่บแซ่บค่ะ แซ่บให้แซ่บขาด ตำมะม่วงแก้วค่ะ กินคำใหญ่ๆนะคะ กินม่วนลงไปเลยจ้า บ่ได้เอาก้านเขาออกเลยค่ะ มันแซ่บ ผักกับบ้านเฮาก็หลายๆค่ะล่ะค่ะ แซ่บๆ เป็นยังไงค่ะ ฝนตกทั่วฟ้าเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ตกจนเป็นตาย้าน นี่เขาบอกว่าฟ้าฮ้องตึงนะคะ เราคือสิอัดอั้นตันใจเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนเป็นตาหน่าย ฝนตกมากก็เย็นช่วยๆค่ะ ถ้ากินต้มอึ่งนี่ค่ะ บัดนี้แซ่บเลย บัดต้มอึ่งอ่ะ มึงไงค่ะ ขวดไม่ที่ซ่อนเนี่ย ก็แซ่บๆ ตำมะม่วงเฮาเลยค่ะ ถ้าขาดบักแข้งก็บ่แซ่บเด้ กินผักเป็นยา มักหลายก็ลวกผักหวานนี่ล่ะจ้ะ อ่อนๆ หน่อยโพดค่ะ มักม่วนค่ะ ม่วนหลายๆ ม่วนใหญ่ๆ ม่วนลงไป ดูไงคะ คำตาสวดโพดเนาะค่ะเนาะ คำใหญ่โพด บ่ใหญ่บ่แซ่บ จีกปลาแดกนำนะคะ ปลาแดก เป็นตอนเป็นตอนเลย ปลาแดกครูกุ๊กเฮ็ดเองเด้อค่ะ กะโพดโพเนาะค่ะเนาะ จีกฮอดปลาแดก ของแซ่บอีสาน จ้ำเบะๆ เด้อค่ะ นี่นะคะ มาจ้ำปลาแดกนำกันค่ะ อันนี้มันบ่แม่นจ้ำแล้วค่ะ คุยมาเลย แซ่บ ม้วนผักหวานลงไป บักเขือกับพี่น้องเขาปลูกเองค่ะ แถวบ้านปลูก ปลอดสารพิษ เอาปลาแดกมาจีกอีกก่อนค่ะ ปลาแดกกะนัวๆ เรียกว่าจ้ำจ้ำ ว่าจ้ำค่ะ อย่างแซ่บเลยค่ะ อาหารบ้านๆ เฮา พ่อแม่เพิ่นพากิน ก็กินมานำเพิ่น โอ้ย จะแม่นแซ่บ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน ไปหากินเองเลยเด้อค่ะ แซ่บๆ จ้ะ